วัคซีนถือว่าเป็นวาระแห่งชาติค่ะ ที่รัฐบาลให้ความสำคัญทั้งการจัดหารวมทั้งให้ประชาชน ร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ กระทรวงแรงงานค่ะได้มีการจัดจุดฉีดวัคซีนรวมทั้งหมด สี่สิบหก จุดทั่วกรุงเทพ CPF ของเรานะคะ ได้มีการผนึกกำลังโดยการส่งอาหารปลอดภัยให้ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการประชาชนด้วย บรรยากาศโดยภาพรวมจะเป็นอย่างไรนั้นตามสกี้มาเลยค่ะ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน รับมอบผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปพร้อมทาน มูลค่า หก ล้านบาท จาก ซี อี โอ ประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ภายใต้โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า สนับสนุนการปฏิบัติงานของทีมแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ประกันสังคม ในพื้นที่ฉีดวัคซีนสำหรับผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม รวม สี่สิบหก จุดทั่วกรุงเทพเพื่อร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ประเทศไทย โดยมีคุณสุทธิสุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน และคุณพิมลรัตน์ตรีพัฒนาวิจิตรกุล ประธานผู้บริหารทรัพยากรบุคคล ซี พี ร่วมด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่า กระทรวงต้องการให้ผู้ประกันตนได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดอย่างทั่วถึงโดยเร็ว ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ผู้ประกันตนมีความปลอดภัยแล้ว ยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ประเทศ จึงจัดสถานที่ฉีดวัคซีนทั่วกรุงเทพ เช่น สำนักงานประกันสังคม สำนักงานใหญ่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ สิงห์คอมเพล็กซ์ การที่ CPF ซึ่งเป็นมืออาชีพด้านอาหาร มาสนับสนุนการปฏิบัติงาน ช่วยแบ่งเบาภารกิจ และทำให้การฉีดวัคซีนของกระทรวงเป็นไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้น
การกระจายวัคซีนหรือการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ด ล้านคน การที่เรากระจายวัคซีนมันมีการขบวนการในเคลื่อนย้ายในการขนส่งวัคซีน ในการจัดคิว ในการเดินโฟงาน ในการลงทะเบียนต่างๆ
อืม ครับ
เราไม่สามารถที่จะสะดุดได้สักขั้นตอนหนึ่ง เราเองได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารในเครือ CPF นะครับ ซึ่งนำอาหาร น้ำดื่ม ดูแลบุคลากรทางการแพทย์ ดูแลเจ้าที่ของสำนักงานประกันสังคม ของกระทรวงแรงงาน ตลอดระยะเวลาที่เราจะฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องผู้ประกันตนต้องขอบคุณนะครับ ในผู้บริหารในเครือ CPF นะครับ ที่ร่วมสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์
เครือ ซี พี นะครับ CPF นะครับมูลนิธิธนินเทวีนะครับและมูลนิธิพุทธรักษานะครับมีความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับที่เห็นถึงวิกฤตในครั้งนี้นะครับแล้วก็ทราบว่ากระทรวงแรงงานนะครับก็มีกิจกรรมมีขีดความสามารถอย่างยิ่งแล้วก็ดูแลผู้ประกันตนจำนวนมากเราเองก็เป็นสมาชิกหนึ่งของทางกระทรวงแรงงานนะครับเราเองก็ อยากจะมีส่วนร่วมนะครับในการช่วยเหลือเพื่อแบ่งเบาภาระคือการสนับสนุนอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มนะครับเพื่อให้การเข้าไปช่วยเหลือแรงงานในประเทศไทยนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นตามหลักปรัชญาของบริษัทนะครับปรัชญาสามประโยชน์คือ หนึ่ง ต้องช่วยเหลือให้ประเทศชาติเราเนี่ยเข้มแข็งแข็งแรงได้ สังคมแข็งแรงนะครับบริษัทเองก็เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ก็จะได้มีส่วนอยู่ในสังคมได้อย่างเข้มแข็งร่วมกัน
สำหรับโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า ริเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามนโยบายเครือเจริญโภคภัณฑ์ ภายใต้โครงการ ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า จากวันแรกถึงวันนี้ CPF ส่งมอบอาหารไปแล้วหลายล้านแพ็ค น้ำดื่มหลายล้านขวด พร้อมความช่วยเหลือหลากหลายด้านที่ส่งตรงถึงคนไทยอย่างต่อเนื่องมากว่า หนึ่ง ปี ครอบคลุมโรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม กลุ่มเปราะบาง ทั้งแรงงานต่างชาติและผู้ยากไร้ในชุมชนแออัด เช่น คลองเตย จุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล เช่น ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ศูนย์การค้าดิเอ็มโพเรียม ไอคอนสยาม และหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศมากกว่า ห้าร้อย แห่ง เรายังคงเคียงข้างคนไทย นำความเชี่ยวชาญด้านอาหารของบริษัท ไปช่วยเหลือประชาชนและสังคม เป็นทีมประเทศไทย ก้าวผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกัน